ภาพเมื่อกี้มันมาได้ยังไงเนี่ยฉันหายังไงก็ไม่เจอ
อ้าวแล้วมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อาร์ต รีทัชภาพคุณนายนาทีเป็นแม่ทัพอียิปต์เหรอ
เปล่าค่ะกำลังหาอยู่เนี่ยว่ามาได้ไง
เฮ้ยตลกแล้วนะอาร์ต
คุณเมฆไปดูแลคนในงานก่อนก็ดีนะคะ ภาพก็ใกล้จะจบแล้วเลยค่ะ
โอเค เออ เมื่อกี้ทุกคนเห็นป้ากาลเกตไหม มาทำงานกับคุณนายนาทีได้ยังไงก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะคุณหญิง ค่ะเห็นคุณหญิงบอกว่าต้องการที่จะทำคลิปไวรัลใช่ไหมคะแล้วอยากจะลงคอลัมน์เดียวกับคุณนายนาทีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจอยไปบอกคุณแม่ให้นะคะ
ขอบคุณนะคะคุณเหลียวนะคะ
ค่ะ คุณแม่คะเอ่อคุณหญิงมณีฉายเชิญทางด้านนี้สักครู่หนึ่งนะคะพอดีคุณหญิงเนี่ยต้องการที่จะลงคอลัมน์เดียวกับคุณนายนาทีนะคะที่สำคัญค่ะคือเธอเนี่ยต้องการทำคลิปไวรัลเพื่อโปรโมทร้านเพชรค่ะ
โอเค
เชิญค่ะ
ขนาดยุ่งๆอยู่ยังพูดเรื่องป้าการะเกดได้เนาะ เชื่อเขาเลยอะ
เบาๆเออไฟดับไม่เป็นไรเขาเช็คอยู่ เจอป่ะพี่ มาได้ไงวะเนี่ย
มีอะไรเหรอเกด
ฉันได้ยินเสียงร้องมาจากห้องนี้อะ
หูว่าวหรือเปล่าฉันไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
ห้องน้ำด้านนอกคนมันเยอะมาก เจ้าหน้าที่งานบอกให้ฉันเข้ามาด้านใน ฉันก็ลองเดินมาเรื่อยๆแล้วก็ลองเปิดเข้าไปดู แต่มันก็ไม่ใช่
เสียงร้องเมื่อกี้นี้เป็นเสียงคุณใช่หรือเปล่าคะ
เสียงร้องเสียงใคร ไม่ใช่ฉันฉันจะร้องไปทำไม เราตกลงห้องน้ำไปทางไหนเนี่ย
อยู่ทางด้านนู้นนะครับเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็เจอเลยนะครับ
ขอบใจ
มองกันอย่างนี้เดินไปส่งถึงห้องน้ำเลยดีไหมเกด
แต่ฉันได้ยินเสียงร้องจริงๆนะ
อ่าเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์คุณนายนาทีเต็มที่เลยนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คุณนายนาทีจะกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรเลยใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ผมเป็นคนไทยครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดที่เมืองนอกแล้วก็โตที่เมืองนอก แต่ผมก็คิดถึงเมืองไทยตลอดเวลา และถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมก็อยากจะกลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนครับ
น่ารักมากเลยนะคะ
คุณเมฆนี่แกจอมวางแผนจริงๆนะเจ๊
ทุกอย่างที่คุณเมฆทำมันก็เพื่อบริษัททั้งนั้นแหละ เพื่อเงินเดือนของเราคุณเมฆเขาอะมีความคิดที่ไม่เหมือนใคร
อีกไม่เกินสามสิบนาทีทั้งภาพทั้งข่าวไฮโซเซเลบมือใหม่กระจายเต็มทุกเว็บแน่แล้วพรุ่งนี้นะเจ๊ทั้งหนังสือพิมพ์เอ่ยทีวีเอ่ยข่าวบันเทิงเอ่ยข่าวสังคมเอ่ยครบ
อยากรู้จริงๆเลยนะว่าใครแนะนำให้คุณนายนาทีมาพบคุณเมฆ
ก็คุณแม่ของคุณนายนาทีเนี่ยสิฉันเองนะได้ยินว่านางอะโทรมาคุยกับคุณเมฆเลยเธอเนี่ยเป็นคนชี้เป้า
อ๋อ มีแม่เป็นเจ๊ดังนี่เอง
ทราบว่าคุณนายนาทีมีโปรเจกต์ที่จะทำงานกับคุณหญิงโรสพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นงานอะไร
นั่นสิคะบอกได้ไหมคะ มีโปรเจกต์
แหมข่าวเร็วจังเลยนะคะดิฉันจำได้ว่ายังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย
พอจะบอกได้ไหมคะ
นั่นสิคะบอกได้ไหมคะ
เป็นงานอะไรคะโปรเจกต์อะไรคะคุณหญิง
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆของเราสองคนนะคะ เป็นโชคดีของเพนนีด้วยนะคะที่จะได้ร่วมงานกับคุณนายอะค่ะ
ไม่ทราบว่าเป็นงานละครเวทีใช่ไหมคะคุณนายนาที
นั่นสิคะ
ใช่ครับ
โอ้ อย่าเพิ่งถามนะคะว่าเราจะทำเรื่องอะไรดิฉันขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนค่ะ
เป็นละครแนวไหนคะ
โอเคโอเคโอเคผมว่า <laughs> พี่ๆสื่อมวลชนก็ได้คุยกับคุณนายนาทีพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทางด้านโน้นเลยนะครับเราเตรียมของว่างแล้วก็ของที่ระลึกเดี๋ยวรับจากมือคุณนายนาทีเลยนะครับ <laughs> เชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญเลยครับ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 เชิญครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เชิญเลยครับ
ห้องอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะคะเชิญค่ะ
เชิญครับ
คุณชายครับ
ครับคุณนายนาที
นี่ คุณชายยังไม่กลับเหรอครับ
เออ พอดีผมรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับอยู่ๆก็ปวดหัว ไมเกรนขึ้นนะครับพอดีเห็นคุณนายนาทีกำลังยุ่งๆอยู่ก็เลยไม่อยากเข้าไปกวนนะครับ
แล้วขับรถมาเองหรือเปล่าครับ ผมว่า เข้าไปพักสักครู่ก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยกลับ
เออ ไม่เป็นไรครับ ผมขับไหวครับ
คุณนายคะ คุณหญิงวิภาดาเรียนเชิญค่ะ ได้เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว คุณนายนาทีครับเดี๋ยวเชิญคุณนายนาทีรับแขกดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
เชิญค่ะคุณนาย
ครับ
นี่ด้วย มามาเก็บเอง
ตีสองกว่าแล้วเนี่ย นี่ทำงานหนักยิ่งกว่าหนังสือนะอาร์ต
รถฟักทองเราอยู่ข้างนอกครับเจ๊ส่วนรองเท้าแก้วเนี่ยเดี๋ยวฉันไปใส่ที่บ้านต่อนะเจ๊
คิดได้ไงเนี่ย
เร็วฉันเริ่มพวกนี้ ช่วย
ขอบคุณนะคะ
เอาคนอื่น
มีใครจะติดรถพี่กลับไหม
ผมเลยครับ อืมไอ้ออฟแกต้องกลับกับฉันเพราะว่าต้องเอาของทั้งหมดเนี่ยไปเก็บออฟฟิศก่อน
คืนนี้เนี่ยนะ
ใช่ไงจะเก็บชาติหน้าแล้วไงต้องมาจิ้มตาแตก
ง่วงนอน
นี่จะเถียงกันจนถึงตีสามเลยได้ไงฮะฉันนี่ง่วงแล้วนะไปไปไปรีบเก็บของไป
อ้าว อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย งั้นพรุ่งนี้ขอประชุมสรุปงานคืนนี้แล้วกันนะ
ฮะ กี่โมงคะบอส
บ่ายโมงแล้วกัน
ก็โอเคค่ะ
ไปรีบเก็บของจะได้ไปพักกันไป
ครับผม
ได้ค่ะบอส
พี่กลับไปนอนเถอะมีเวลานอน
Good night นะคะบอส
ไปแล้วทุกคนเจอกันนะ
บ๊ายบายนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
เอ่อฝากความคิดถึงถึงคุณแม่คุณด้วยนะครับคุณเศรษฐา
ได้ครับ พี่ไปเถอะไป
เวลาที่ยายอัสวานมองคุณนาย ดูก็รู้ว่าอยากได้
ผมฝันว่าตัวเองคือลาดาเมส และคุณคือไอดามันบังเอิญมากไปไหมครับ?